ถ้าเกิดให้เลือกหนึ่งพรรค ที่คุณจะกำจัดออกไป ที่คุณจะกำจัดออกไปนะฮะ คุณจะ กำจัดใครออกไป ผมถามทางฝั่งคุณเมธีก่อนเลย
ผมก่อนเลยเหรอฮะ
ที่ผมถามคุณก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี้คุณเป็นคนบอกว่าผมไม่เลือกได้ไหมผมไม่เลือกนี้ได้ไหมผมเลยต้องถามคุณก่อนหรืออยากจะกำจัดสองพรรคก็ได้แล้วแต่คุณเลย ในเนี้ย ถ้าคุณจะต้องเลือกเนี่ยนะคุณจะเลือกแค่สี่พรรคอีกหนึ่งพรรคนี่คุณคือไม่เลือกคุณจะไม่เลือกพรรคไหน
ผมขออภัยนะฟิล์ม
ไม่ต้องขออภัย ไม่ต้องขออภัยคุณไม่ต้องขออภัย
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
คุณไม่ต้องขออภัย
รู้เลยว่าใครไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นะ ผมขอไม่เลือกพลังประชารัฐอะไรกันฮะ
ไม่เลือกพลังประชารัฐ
ครับอยู่ ขออภัย
ไม่เลือก พรรคคุณฟิล์มเหรอ
ครับ
ทั้งที่ประชาธิปัตย์ จริงๆเนี่ยก็อยู่กับพลังประชารัฐก็มานะ
ก็รอบนี้ถ้าอันนี้ส่วนตัวผมนะผมไม่เลือก
เพราะอะไรทำไมถึงคุณจะกำจัดพลังประชารัฐออกไปเพราะอะไร
อันดับแรกก่อนพื้นที่ผมอาจจะแข่งกับเขาก็ได้มั้ยฮะผมก็เลยอยากจะกำจัดก่อนอันดับแรกก่อนแล้วก็สองผมรู้สึกว่า ด้วยความเป็นหัวหน้าพรรคของพลังประชารัฐผมว่า เขาควรจะเป็นที่ปรึกษา
หมายถึง ท่านประวิตร
ใช่ครับอยู่แล้วก็ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่เป็นแบบ รุ่นใหม่ๆได้แล้วฮะนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าท่านควรจะพักผ่อนอะไรเงี้ยครับอยู่ไม่ได้รังเกียจขนาดนั้นนะครับ ก็รู้สึกว่ามอง
หลัง
ด้วย
พรรคที่ เหมือนไม่อยากพูดนะ
พูดเลยพูดเถอะ
ไม่อยากคุณต้องพูดคุณต้องพูด
ผมรักพี่เพชรนะเขารู้อยู่แล้ว
พูด
ผม
ฮะ
เถอะ
รักพี่เพชร
พรรคไหนคุณพูดเลย
ผมรักพี่เพชรอยู่
อะไรนะ
ผมรักพี่เพชรเหมือนเดิม
รักผมอยู่แต่ไม่เอาพรรคผม
นะครับ
รักเพชรแต่ไม่เอาก้าวไกลเพราะอะไร
แน่นอนครับ คือนโยบายมันไม่เหมือนกันพี่ผมบอกแล้วว่าจะยกเลิกหรือจะแก้ไขตรงนั้นนะครับนะมาตรานั้นอ่ะผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะผมเป็นคนรักชาติสถาบันศาสนาอยู่แล้วนะครับผมยอมไม่ได้นะครับผมต้องปกป้องชาติสถาบันของผมไว้นะครับ เรื่องนโยบายตรงนั้นผมไม่เห็นด้วยจริงๆนะครับอย่างอื่นโอเคหมดคนรุ่นใหม่โอเคหมดนะครับแต่นี่อันเดียวเลยที่ผมรับไม่ได้ผมถึงเลือกที่จะมาอยู่กับลุงตู่เพราะลุงตู่เป็นคนดีรักสถาบัน
อ้าวคุณพูดอย่างนี้แสดงพรรคคุณเพชรก็เป็นคนไม่ดีเหรอ
พรรคผมดี
คุณบอกลุงตู่เป็นคนดีแต่ว่าก็บอก
ฮะ
พรรคผมดีแต่ผมเป็น
เพราะว่าผมอยากให้ทาง ไม่มีการโจมตีกันอะเวลาปราศัยที่ไร ไม่ต้องอะไรครับเขตผมเนี่ยผมโดนด่าทุกวัน ก้าวไกลก็ด่าผมเพื่อไทยก็ด่าผมด่าทุกวันขึ้นรถปราศัยด่าผมทุกวันผมไม่รู้จะด่าผมทำไมเพราะว่าผมเป็น
แล้วคุณด่าเขาไหม
ไม่เคยครับพี่หนุ่มลองไปดูได้เลยผมทำงานในพื้นที่เนี่ยผมไม่เคยผมเข้าถึงประชาชนผมเดินในชุมชน
ไม่เคยนะ
พี่ไม่ได้ว่าน้องนะ
ผมเนี่ย ไม่ใช่พี่หมายถึงผู้สมัครของพี่ในเขตนั้น
อ๋อ
ครับเพราะว่าเราก็ไม่ทำอะไรผิดเลยเราก็นอบน้อมพี่เห็นไหมว่าแต่ละครั้งเนี่ยผมแทบจะก้มกราบ
ก็จริงๆไม่ค่อยอยากจะตอบคำถามที่มันขัดแย้งแต่ว่าในเมื่อกฎกติกาให้ตอบเนี่ยผมก็ต้องยืนยัน <coughs> นะครับว่าก็คือผม ทางพรรคเนี่ยไม่มีนโยบายร่วมกับก้าวไกล นะครับเพราะว่าก็คือพรรคเราเนี่ยนะครับก็คืออนุรักษ์ นะครับแล้วก็เชิดชู แล้วก็ดำรงไว้ในเสาหลักของประเทศ
ครับ
นั่นก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนทุกๆคน แต่ว่าในเมื่อนโยบายของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น112หรือการออก นโยบายต่างๆมาที่มันรู้สึกว่ามันมาทำให้ความมั่นคงนะครับสั่นคลอนเนี่ยเราก็รู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ มันไม่ถูกต้อง แต่วันนี้ที่ผมพูดไปผมเชื่อครับว่าไม่ถูกที่ไม่ใช่เรื่องนี้แต่พอเรื่องนี้เนี่ยคือเขาจะเอาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลงมาฟ้องประชาชนต่อเงี้ยคือผมก็เลยมองว่ามันไม่ถูกต้อง ครับ
แล้วกับเพื่อไทยอ่ะ
กับเพื่อไทยผมไม่ได้อะไรนะแล้วทางพรรคก็ไม่ได้อะไรแต่แค่ว่า
จับมือกันได้
จับมือได้ไหมหรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับอนาคตแต่วันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า
โอ้คุณตอบเหมือนเล่นเล่นหนังแล้วตอบ
ไม่เลยนี่ผมตอบจริงๆเลยว่า
เหมือนเป็น
ผมก็เลยตอบขั้นต่อไปว่าแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบนโยบายเงินดิจิตอล ผมมองว่านี่คือการขายฝัน
10,000 10,000เนี่ยนะ
10,000 ครับ
ขายฝันไหม
ไม่
ไม่ขายฝันนะทำไมไม่ขายฝันอ่ะ
ไม่ค่ะ นโยบายของพรรคเพื่อไทยทุกยุคทุกสมัยทำได้จริงทุกครั้งค่ะ
นี่เขาบอกทำได้จริงนะ
เราถูก
อย่างนี้ครับยกตัวอย่างง่ายๆในเทคโนโลยีบล็อกเชนที่เขาพูดมาเนี่ยครับ
หาทำได้จริงทุกครั้งค่ะ
คือผู้คิดค้นเนี่ยนะครับใช้นามแฝงว่าซาโตชิจนวันนี้เนี่ยยังไม่มีใครมาเปิดเผยตัวได้เลยว่าคนนี้คือใครแล้วอยู่ๆจะเอางบประมาณของประเทศ 500,000 กว่าล้านเนี่ยไปอยู่ในเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มีชื่อจริงๆไปเช็คดูครับว่าใครก็คนในพรรคนั่นแหละครับ
อุ๊ย
ที่เป็นชื่อจริงๆผมมองว่าวันนี้เนี่ยเอาเงินงบประมาณของประเทศเนี่ยไปอยู่แล้วถ้าเกิดเอาปล่อยเงินกู้หรือเอาไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากระบบแต่ประชาชนที่ได้ไปได้แต่ตัวเลขในมือถือและในตัวเลขเอาไปใช้จ่ายในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คืออีคอมเมิร์ซเนี่ยประชาชนได้แต่ตัวเลขไปแต่เช้ามาเขาต้องการไปซื้อวัตถุดิบมาซื้อลูกชิ้นแล้วปิ้งขายในรายวัน ผมเชื่อครับว่าระบบไม่สามารถจ่ายเป็นเงินสดทันทีได้มันจะต้องเป็นการไว้เครดิตเครดิตกี่วันล่ะครับที่บอกประชาชนเทคโนโลยีตัวนี้ทำได้จริงหรือเปล่าเงินของประเทศนั้นจะถูกโยกไปตรงไหนใครตรวจสอบครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันขายฝันเกินไปคือที่ผมเกิดผลกระทบในพื้นที่คือเวลาไปลงพื้นที่บอกอ้าวเอาไปเลย 20,000 30,000 50,000 นะบ้าน5คน 50,000 นะคือผมบอกว่ามันขายฝันเกินไป แต่ไม่ใช่ว่าผมไม่ถูกกันนะ นโยบายคือรู้สึกส่วนตัวครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งต้องไปจับมือกันปรับกันได้
คืออันนี้ก็คือของพรรคไงครับแต่แค่ผมพูดในมุมนี้
ในมุมของตัวคุณเอง
ว่าเพราะว่าผมอยู่ในวงการ
เนี่ย เราพังมามากพอแล้ว ลุงต้องหยุดได้แล้ว ก่อนอื่นเลยตรวจสอบทรัพย์สินให้ได้ก่อนไหมอ่ะ8-9 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราไม่สามารถตรวจสอบทรัพย์สินเขาได้นะคะ และที่สำคัญเลยคือเขาเคยบอกไว้ว่าคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร ผมจะฟังคุณทำไม ในเมื่อคุณไม่รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน คุณไม่รับฟังเด็กๆคุณก็นอนอยู่บ้านสิไม่ต้องมาทำงานหรอก
อุ้ย เหรอคุณเค
ครับ
มีอะไรจะพูดไหม
ผมก็ยังยืนยันว่าคุณลุงตู่เนี่ยเป็นคนดีครับ
คำว่าคนดีเนี่ยก็ด้อยค่าอีกนะคนดีเนี่ยพูดอยู่ได้คนดีคนดี
ยืนยัน
ด้อยค่ายังไงตรงไหนบอกสิ
ก็คนดีตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าสรุปแล้วใครเป็นคนดีหรือไม่ดีเพราะอยู่ดีๆก็พูดแต่คนดีผมเป็นคนดีผมเป็นคนดีผมสวดมนต์ผมสวดมนต์
คุณจะบอกว่าพรรคเขาเป็นคนเลวเหรอ
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้บอกว่าเป็นคนเลวแต่ผมหมายถึงว่าสิ่งที่ลุงตู่ทำทำเพื่อชาติบ้านเมืองจริงพี่หนุ่มเห็นไหมว่าความสงบ ตั้งแต่4 ปีที่เป็นมาเนี่ย4 ปีหลังนะ ที่มันไม่มีเหตุการณ์ อะไรรุนแรงเลยพี่เห็นไหมครับลุงตู่ก็พยายามทำทุกอย่างนะครับเรื่องโควิดก็ตามเรื่องอะไรตาม
4ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรรุนแรง
มีรถถังลากออกมานะมีรถถังลากออกมา
มีด้วยเหรอครับ
มีรถถังลากออกมา <laughs> ตามข่าว <laughs> มีนะคะเห็นอยู่เห็นในข่าว นะคะก็
โอเคแต่ที่น่าที่คุณกำจัดได้
อ๋อต้องกำจัดเขาเลยค่ะเพราะว่าเขาอยู่มานานแล้วค่ะ8 ปีมันไม่ได้ทำให้ เศรษฐกิจหรือว่าคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยลูกหลานของเรา ตอนนี้คือเป็นหนี้ไม่รู้จะเท่าไหร่ละที่กู้มานะคะ
อ่าฮะโอเคนะครับแล้วทางฝั่งของนี่ล่ะพลังประชารัฐล่ะ
ทำไมคะ
โอเคไหม
โอเคไหมก็
คุณฟิล์มเนี่ย
คุณฟิล์มเขายังไงคะ
ที่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาท
อ๋อนี่เป็นประชาธิปไตยเขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขาแต่ว่าเราทำได้อยู่แล้ว เขาไม่เชื่อก็คือในอันนี้เป็นเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าพรรคเพื่อไทยอย่างที่บอกว่าคือออกนโยบายในทุกยุคทุกสมัยคือเราทำได้จริงและที่สำคัญเลยคือตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเรามันเป็นยังไงคือมันได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงฉะนั้นเราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้เราจะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจตอนนี้เพื่อที่จะทำให้ผู้ผลิตเนี่ย มีกำลังในการผลิตถูกไหมคะ ฉะนั้นนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทจะต้องมี ถ้าเกิดว่าเราเติมเงินทีละ500 600 1,000มันไม่ได้กระตุ้น อันนี้มันเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยค่ะ
โอเคนะครับคือเดี๋ยว
ใช่
ต้องกำจัดพรรคไหนบนเวทีนี้นะครับ ก็สีส้มครับ
ก็คือ
จริงๆผมชอบนโยบายชอบหัวหน้าพรรคคุณนะแต่ผมไม่ชอบคุณ
ก้าวไกล
เป็นการส่วนตัว
ทำไมถึงจะกำจัดก้าวไกลเพราะอะไร
ไม่ได้กำจัดก้าวไกลครับกำจัดเพชรการุณนี่แหละครับ
เอ็นดูอ่ะ โอ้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 
ใครๆก็เกลียดอะพรรคผมอะ
ไม่ครับก็จริงๆแล้วก็อย่างที่พูดนะครับผมก็ถามว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีนะก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นเด็กๆที่แบบรุ่นใหม่จริงๆเลยรวมถึงหัวหน้าพรรคด้วยทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนประเทศแต่การเปลี่ยนประเทศนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับครรลองคองธรรมแล้วก็หลายๆอย่างที่มันประกอบกันขึ้นมาเป็นประเทศนี้เรากว่าเราจะเป็นประเทศไทยได้มันใช้เวลามานานมากๆนะครับมันไม่ใช่แค่ว่า มันเป็นหลักร้อยปีร้อยร้อยปีขึ้นไป การกอบกู้เอกราชอะไรต่างๆนานานั้นก็ว่าไปครับแต่ว่าเพียงว่าผมเข้าใจเจตนานะอยากจะปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นดีขึ้นให้มันแบบเหมือนอนาคตใหม่ให้มันก้าวไกลยิ่งขึ้นแต่ประเด็นคือผมว่าบางอย่างก็ต้องกลับไปดูก่อนว่ามันทำแล้วมันโอเคไหมมันมีผลกับ คนรุ่นอื่นๆไหมหรืออื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่เจนเดียวกับพวกเขานะครับอันนี้ผมให้เหตุผลแบบนี้แล้วกันแต่ที่แน่ๆผมกำจัดเพชรก่อน
ถ้าเกิดวันหนึ่งก้าวไกลเขาได้เสียงข้างมากแล้วเขาจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา
อ๋อไม่มีทางครับ
ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปนะ
ไม่ไปครับเพราะผมไม่ได้
มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงไม่ว่าเขาจะจับกับใครแล้วเป็นรัฐบาลเรายินดีที่จะเป็นฝ่ายค้านทันทีเพราะเราเชื่อว่าต้นตอของปัญหาในประเทศนี้เกิดจากทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเพราะฉะนั้นการที่จะเอาต้นตอของปัญหาในประเทศนี้มาร่วมงานกับพรรคก้าวไกลไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีคนดีไม่มีใครบอกตัวเองเป็นคนดีหรอกครับ ต้องให้คนอื่นตรวจสอบต้องให้คนอื่นเป็นคนชื่นชม และที่สำคัญคือคนดีที่ไหนที่ไม่ยอมให้ตรวจสอบบัญชีไม่ยอมให้ตรวจสอบภูมิหลังแม้แต่นาฬิกาที่บอกว่ายืมเพื่อนมาก็ยังไม่ให้ตรวจสอบอีกทั้งคนดีที่ไหนที่เป็นคนที่ตั้งองค์กรอิสระในการตรวจสอบต่างๆในประเทศนี้แม้แต่ มีคำสั่งศาลให้เปิดผลการตรวจสอบนาฬิกาเพื่อนปปช.เองกลับแย้งคำสั่งศาลว่าขอไม่ตรวจสอบ
ผมขอเอาพรรคเดียวก่อน เอาพรรคเดียวก่อน
ถ้าเป็นพรรคเดียวก็คงเป็นรวมไทยสร้างชาติครับเพราะว่าอีกพรรคหนึ่งผมคิดว่าหัวหน้าพรรคน่าจะอยู่ไม่นาน เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงมาก
ไปไหนไปไหน
ก็คงต้องไปพักผ่อน
ไปเที่ยว อ๋อ
นะ
เอาเป็นว่าเป็นพรรคของทางลุงตู่นะ
ช่วย
ใช่ครับ
ที่ไม่เอาเพราะอะไรเอาทางนู้นก่อนเอาเดี๋ยวค่อย
อย่างที่บอกแหละคือต้นตอของปัญหาทั้งหมดในประเทศนี้หลายคนบอกว่า เรื่องความสงบจบที่ลุงตู่เราเห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าความสงบจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้เกิดความสงบจริงๆเมื่อคนออกมาเรียกร้องคนออกมาตั้งคำถามสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำก็คือการพูดคุยหาทางออกของปัญหานั้นแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กลับใช้ทางเลือกในการใช้ความรุนแรงเริ่มจากการใช้น้ำที่ผสมสารเคมีฉีดใส่ผู้ชุมนุมการใช้กระสุนยางตามหลักสากลที่จะยิงต่ำกว่าเอวแต่กลับกลายเป็นแม้แต่การประชุมเอเปกการประชุมระดับโลกก็ยิงใส่หน้าคนจนถึงขั้นตาบอด แล้วทั้งที่การชุมนุมนั้นอยู่แถวศาลากลางศาลาว่าการกรุงเทพห่างจากพื้นที่ประชุมเป็น10 กิโลไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังหรือแม้แต่การตั้งคำถามของเด็กๆเยาวชนก็ถูกใช้กฎหมายในการปิดปากและใช้กฎหมายที่เป็นกฎหมายความมั่นคง ผมมองว่าคนที่จะมาเป็นผู้นำต้องรู้จักรับฟังและอีกอย่างหนึ่ง การบอกว่ามีแต่ความสงบแต่สร้างความแตกแยกด้วยการบอกว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งอย่างเช่นก้าวไกลพยายามที่จะดึงสถาบันให้ลงต่ำลงมาเพื่อที่จะได้ด้อยค่าและทำลายสถาบันทั้งที่เราพูดเสมอในทุกเวทีพูดตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราจะทำไม่ใช่ยกเลิกแต่คือการแก้ไขเพื่อไม่ให้ใครอย่างเช่นพลเอกประยุทธ์และพรรคพวกพ้องที่จะเอากฎหมาย112มารังแกคนมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการที่จะทำลายกันเราเห็นแล้วนะครับหลายคนที่มีคดี112แล้วศาลไม่ให้ประกันตัวเนื่องจากว่าโทษในการจำคุกเนี่ย3-15 ปีศาลให้เหตุผลว่าอาจจะไปกระทำผิดซ้ำและอาจจะหลบหนีออกนอกประเทศทั้งที่ตามตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยเราต้องคิดเสมือนว่าบุคคลที่ถูกดำเนินคดียังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าจะมีคำตัดสินของศาลแต่ศาลกลับบอกว่าเป็นความผิด มันย้อนแย้งมากๆแล้วก็เป็นความผิดที่ยังไม่มีการตัดสินแต่บอกว่าผิดแล้วนั่นเท่ากับว่ามีการตั้งธงไว้แล้วเราจึงจำเป็นที่จะต้องแก้ไขเพื่อไม่ให้ใครนำกฎหมายข้อนี้ไปแกล้งกันและแน่นอนนะครับมันเคยมีการที่หยุดการบังคับใช้โดยที่พระมหากษัตริย์เป็นคนบอกว่าไม่ให้บังคับใช้มาตรา112ตั้งแต่ปี61จนถึงปี63ใน2ปีนี้ไม่มีใครถูกดำเนินคดีกลายเป็นไงครับไม่มีปัญหาระหว่างสถาบันกับประชาชนณช่วงนั้นที่มีม็อบที่ตำหนิต่อว่าใช้ถ้อยคำรุนแรงต่อสถาบันก็จริงแต่ก็ไม่ได้เลยเถิดจนทำให้เกิดความเกลียดชังในวงกว้างแต่สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการใช้กฎหมาย112จากพลเอกประยุทธ์ทำให้เกิดข่าวเกิดการถกเถียงเกิดความรุนแรงแล้วก็ทำให้เป็นการดึงสถาบันโดยตัวภาครัฐเองและที่สำคัญจริงๆคือ เราควรจะเป็นห่วงคนที่อ้างว่าจงรักภักดีอย่างเช่นคนหลายคนที่สักจงรักภักดีแต่ไปโกงกินชาวบ้านจนทุกวันนี้ยังอยู่ในเรือนจำหรือคนหลายคนที่บอกว่าจงรักภักดีมากๆจะฟ้องทุกคนที่พูดถึงสถาบันแต่ไปเอาทุนจีนสีเทาเข้าไปใกล้ๆองค์สถาบันและถ่ายรูปเพื่อไปหลอกลวงคนอื่นเราควรจะกลัวคนที่ตั้งคำถามหรือคนที่บอกจงรักภักดีแต่ไปดึงสถาบันลงมากันแน่
โอเค นี่คือคำตอบทางฝั่งนี้นะเคลียร์ไหม
คือก็ไม่ถูกทั้งหมด นะครับคือก็เราดูจากในเนื้อข่าวหรือว่าในเนื้อของข้อกฎหมายในแต่ละ
โอเคเชิญฮะ
กระบวนกฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วอย่างเช่นมันมีข้อหนึ่งที่บอกว่ายกเลิกไปแล้วแล้วก็มันมีการฟ้องเนี่ยจริงๆแล้วที่เขากลับมาฟ้องใหม่ต้องบอกว่าเพราะว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยถึงขั้นรุนแรงเกินไปไม่ใช่แค่คำพูดอันนี้ก็แชร์กันนะครับก็คือมีเผา มีกระทำมีเอารูปต่างๆมาหรือยืนด่าตะโกน ที่มันทำให้เกิดการเข้าใจผิด ผมเชื่อครับว่าใครพูดทางฝั่งไหนก็จะเชียร์ฝั่งนั้น คือทางฝั่งผมเนี่ยเขาก็มีหลักฐานทางฝั่งของผม เพราะว่าผมมองว่าวันนี้นะครับทุกคนคือประชาธิปไตย แต่มันก็จะเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยม แล้วก็อีกฝั่ง เพราะฉะนั้นทุกคน มีความจริงกันอยู่แล้วนะครับแต่ เราอยากให้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อให้ประเทศดีขึ้นเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ก้าวข้ามความขัดแย้งครับ
ผมถามคุณฟิล์มนิดนึงอย่างที่คุณฟิล์มยกตัวอย่างเรื่องการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ถ้าเกิดผมมีปฏิทินเก่าที่บ้านแล้วผมทิ้งในถังขยะและจุดไฟเผาเหมือนกงเต็กผมจะต้องติดคุกมาตรา112ไหมหรือถ้าผมทำแบงค์ที่มีรูปในหลวงตกลงพื้นแล้วผมเผลอไปเหยียบแล้วมีคนถ่ายรูปผมจะต้องติดคุกมาตรา112ไหม
คือผมอยากจะบอกว่า
และที่สำคัญคือการที่เผา
ไม่มันอยู่ที่เจตนา
รูป ไม่ใช่การ
อยู่ที่เจตนา
มันอยู่ที่เจตนา
ใช่แล้วพี่รู้เจตนาได้อย่างไรนั่นแหละปัญหาคือการที่จะรู้เจตนาจำเป็นที่จะต้องการมีการไต่สวนในชั้นศาลซึ่งทุกคดีที่สั่งขังยังไม่มีคำสั่งตัดสิน